ด่านตรวจยาเสพติด ตำรวจภูธรภาค 5 แม่พริกสบปราบ สกัดยาบ้า ยาไอซ์บิ๊กล็อต รวบกลุ่มขบวนการส่งเข้าเรือนจำ วันที่ 7 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ตำรวจภูธรภาค 5 โดยพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีกฤษฐาพล ยี่สาคร รองผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ประยูรศิริ รองผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ ผู้บัญชาการกองบังคับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 พันตำรวจเอกชูวิทย์กองแก้ว รองผู้บัญชาการ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง นายธันวาผุดผ่อง สำนักงานปปส.ภาค 5 พันเอกยอดชาย พวงวรินทร์ รองเศษสอปสชน.ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 2 คดี จับกุมผู้กระทำความผิดรวม 4 คน ตรวจยึดยาบ้ารวมกว่า 3 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 297 กิโลกรัม คีตามีนอีก 20 กิโลกรัม ยึดรถยนต์จำนวน 3 คันดังนี้ คดีที่ 1 เป็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรแม่พริก จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 6:40 น.โดยได้ของกลางเป็นยาบ้าประมาณ 2 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 297 กิโลกรัม และคีตามีน 20 กิโลกรัม ได้ตัวผู้ต้องหารวม 3 คน รถยนต์ 2 คัน กรณีนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่า จะมีขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยใช้รถยนต์กระบะด้านหลัง ติดตั้งตู้ทึบเพื่ออำพรางเป็นรถขนส่งสิ่งของ และใช้เส้นทางการลำเลียง ผ่านจุดตรวจยาเสพติดแม่พริก เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจเพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด จนกระทั่งตามวันเวลาเกิดเหตุ ได้พบกับรถยนต์คันที่ผู้ต้องหาขับขี่ผ่านเข้ามาที่ด่านตรวจ แต่ผู้ต้องหากลับเร่งเครื่องยนต์ไม่ยอมหยุดรถ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ไล่ติดตามและสามารถควบคุมตัวผู้ขับขี่รถไว้ได้ ห่างจากด่านตรวจประมาณ 3 กิโลเมตร จากการตรวจค้นรถยนต์พบยาบ้าประมาณ 2 ล้านเม็ดอยู่ในกล่องพลาสติกในตู้บรรทุกของตัวรถ จากนั้นได้ทำการขยายผลต่อเนื่องและสามารถจับกุมผู้ทำหน้าที่ขับรถได้ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีได้อีกจำนวน2 คน นำพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่พริกจังหวัดลำปางดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับยาบ้าคดีนี้มีต้นทางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายปลายทางกรุงเทพมหานคร โดยผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่ขับรถขนยารับว่า เคยลักลอบขนยาบ้ามาแล้ว4 ครั้งโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่5และถูกจับกุม คดีที่2เป็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรสบปราบจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 2:20 น.โดยได้ของกลางเป็นยาบ้าประมาณ 1 ล้านเม็ด ได้ตัวผู้ต้องหา 1 คน รถยนต์ 1 คัน กรณีนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในโดยใช้รถยนต์กระบะเป็นพาหนะในการลำเลียงและใช้เส้นทางการลำเลียงผ่านจุดตรวจยาเสพติดสบปราบ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจเพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด จนกระทั่งตามวันเวลาเกิดเหตุได้พบกับรถยนต์คันที่ผู้ต้องหาขับขี่ผ่านมาจึงได้เรียกให้หยุดและขอทำการตรวจค้น จากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 1 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกทึบแสงที่บรรทุกท้ายกระบะรถจำนวน 4 กล่องจึงได้ทำการจับกุมตัวและขยายผลทราบว่า ผู้ต้องหาได้ไปรับยาบ้าของกลางที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายจากนั้นได้ลำเลียงโดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางจนกระทั่งถูกจับกุมตัวได้พร้อมยาบ้าของกลางที่ด่านตรวจยาเสพติดสบปราบ โดยผู้ต้องหารับว่าได้เคยลักลอบลำเลียงยาบ้ามาแล้ว 3-4 ครั้งโดยครั้งนี้ผู้ต้องหาจะไปส่งยาบ้าที่จังหวัดกระบี่ขณะทราบตัวผู้ที่ว่าจ้างผู้ต้องหาแล้ว อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับต่อไป พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สถานการณ์การแพร่ระบาด จากการประชุมปปส.ทวิภาคีไทยเมียนมาที่ผ่านมาได้ร่วมกันหาแนวทางมาตรการในการสกัดกั้นและทำลายโรงงานผลิตยาเสพติดซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย และในช่วงนี้ใกล้เข้าสู่หน้าฝนกลุ่มผู้ผลิตจะเร่งการนำยาเสพติดที่ผลิตได้ออกจากโรงงานดังนั้นการทะลักของยาเสพติดจะเริ่มเข้ามาจำนวนมาก แต่ทั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 5 สำนักงานปปส.
ตลอดจนกองทัพภาคที่ 3 ได้บูรณาการร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติดทั้งแนวเขตชายแดนและเส้นทางต่างๆ ที่จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ รูปแบบการลำเลียงในทุกวันนี้ กลุ่มขบวนการได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการซุกซ่อนยาเสพติดกับพืชผลผลิตทางการเกษตร หรือสินค้าพัสดุต่างๆ ตำรวจภูธรภาค 5 มีด่านตรวจยาเสพติดจำนวน 52 ด่าน กระจายครอบคลุมทุกเส้นทางในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 ถือเป็นการ เป็นป้อมปราการสำคัญในการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด ตลอดจนสิ่งของผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านทุกนาย ได้รับการอบรมและฝึกฝนในเรื่องการตรวจค้นยาเสพติดเป็นอย่างดี ประกอบกับความใส่ใจ ขยัน และอดทนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดและตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 5 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม ปี 2565 ถึงปัจจุบัน ประกอบประมาณ 5 เดือนเศษ การจับกุมคดียาเสพติดจำนวน 13,081 คดี ในจำนวนนี้เป็นคดีรายสำคัญจำนวน 70 คดี ตรวจยึดยาเสพติด ยาบ้า 669,872 เม็ด ยาไอซ์ 1,472 กิโลกรัม คีตามีน 421 กิโลกรัม ตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับยาเสพติดประมาณ 377 ล้านบาท ข่าว News24 สถานีประชาชน ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม เกสร เต็งชู ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน